สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ก็
ไฟกาต้มน้ำร้อน
มาลองติดตามกันเลยนะครับ
ได้เสียบแล้วมีควันขึ้นที่ปลายสายเหมือน ไฟลัดวงจร มาดูอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็มีแคมมิเตอร์หรือมัลติมิเตอร์ธรรมดาก็ได้ แล้วก็มีไขควงคีม คัตเตอร์ทั่วไป เรามาลุยกันเลยครับ และวันนี้ มีพิเศษมาคือ นี่ครับ เข็มเย็บผ้าเราจะมาทำอะไร มาคอยดูกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาตั้ง มิเตอร์กันก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ range ไหนในการวัด
ปรับมาที่โหมดการวัดโอห์ม
แล้วก็สังเกตดู ด้านข้างให้เป็นรูปเหมือนรูปคลื่นนะครับ เนี่ยก็กด กดไปเรื่อยๆ เอาสายมาแตะกัน มันจะได้ยินเสียงลากยาวๆไว้ มาเช็คสายกันก่อน แล้วเราก็ แปะเทปไว้ก่อน ตอนนี้เรายังไม่รู้เส้นไหนขาด วัดสายกันเลย เช็คสายก่อน วัดว่าเราเอาเส้นนี้ก่อน จิ้มที่สาย แล้วก็แตะดู ไม่มีเสียง แสดงว่ามีสายเส้นใดเส้นหนึ่งขาด โอเคนะครับ เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน เส้นนี้ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งครับ อันนี้เป็นเลขสอง นี้เรามาเช็ค เส้นที่สองดู เส้นที่สองมีเสียง มีเสียงแล้วก็ งอสายดูครับ เสียงแรกยาวๆไปนี้คือ สายนี้ไม่ขาด ประมาณได้ว่าเส้นที่หนึ่งสายขาด แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันขาดช่วงไหน มาติดตามกันต่อครับ ในตัวเส้นนี้ก็เป็นสายที่ หนึ่ง ที่มันขาด แต่เรายังไม่รู้ว่าช่วงไหนที่มัน สามารถที่จะตัดต่อได้ ก็มาถึงไฮไลท์ที่ ตัวนี้นะครับ เข็มเย็บผ้า ผมจะเอาเข็มมา จิ้มที่สายดู จิ้มที่สาย ตัวนี้ว่า มันจะขาดช่วงไหน เราลองมาเช็คดูครับ เข็มนำไฟฟ้า นี้เราก็ ใช้ครีมจับเข็มนะครับ ระวังเข็มที่มือ นี้สายที่หนึ่ง ที่เราคิดว่ามันเสีย แล้วก็ เอามาเสียบที่ปลายสายเลยครับ เสียบให้มันแน่นให้มันทิ่มไว้เงี้ย แล้วเราก็ลองเช็คดู สายหนึ่งนะครับเรามาจิ้มเข้านี่ปุ๊บ เราก็เช็คปลายสายก่อนไม่ถึงจริงไหม นี้ไม่ได้ยินเสียง นี้มาจิ้มที่เข็ม มีเสียง แสดงว่า ช่วงนี้เราตัดได้เลย ก็มาเช็คอีกสายหนึ่งว่ามัน ช็อตถึงกันหรือเปล่า อันนี้ไม่ช็อต แล้วก็ตัดสายเลยครับ หลังจากเราได้สายที่ ตัดมาแล้วเราก็มาปอก สาย ถ้าใครมีครีมปอกก็ใช้ครีมได้นะครับ ทีนี้เราก็เตรียมปลั๊กใหม่มา คือตัวนี้นะครับ แต่เราจะทำอีกแบบหนึ่ง การการดึงนะครับ ก็ เป็นสไตล์ของผมเองนะครับ มาดูครับ แยกสายออกก่อน เอาตัวน็อตมาพันไว้อย่างนี้ครับ ทำให้มันเป็นหัว นี้แล้วก็เอาน็อตออก พอได้ รูแบบนี้แล้ว แล้วก็ เอามาใส่กับ ตัวปลั๊กนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็มาเช็คปลายสายดูอีกครั้งหนึ่ง นี้ เส้นที่สอง นี้ ฝั่งนี้ต้องเป็นเส้นที่หนึ่ง แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ไปลองเลย นี่เราก็จะมาลองสายดูนะครับ กับ กระติก น้ำตัวนี้ นี่ก็เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ หลาย เป็นสิบปีขึ้นแล้วครับ มาลองเลยครับ เนี่ยเสียบ มาดูเลย เนี่ย ไฟติดแล้วครับ ใช้ได้ปกติ ก็ขอ จบคลิปในครั้งนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ